เช้าวันที่ 20 แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดเชนด้วย ถึงวันเกิดแพมเราจะพลาดจากวันเกิดผู้ชายเราไม่พลาดแน่นอนค่ะ ไหนของเชนรู้สึกจะชอบพิซซ่าก็เลยงอกพิซซ่าออกมา โอ้โห ดีจังเลย เราจะได้ไปลงเหมืองแบบมีคุณภาพค่ะ เพราะว่าพิซซ่าให้ energy ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ 150 energy แน่ เอาล่ะ เก็บของมาให้หมด เรียบร้อยค่ะ ออกไปข้างนอกกันเลย มีผักโตแล้ว แล้วก็มีจดหมายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอเก็บผักก่อน ตอนนี้ก็ลงมอดวิ่งไวมาเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะแบบทำอะไรได้เร็วขึ้นเนาะ อยู่ดีๆก็กลายเป็น The Flash เฉยเลย เอาล่ะ อีกอันนึง แล้วก็มีโซนตรงนี้ด้วยค่ะ อ๋อ ติดอะไรเนี่ย เรียบร้อย แล้วก็โซนข้างล่างด้วย ดูเหมือนว่าอันนี้จะเหลืออีก1วันนะคะ ข้าวก็จะเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปขายของกันก่อนเนาะ อันนี้ขาย อุ้ยดาวทองครบแล้วนี่ ฮาสนิปดาวทองครบแล้ว อยู่มีจดหมายด้วยคะ ขออ่านก่อนนะคะ เอาล่ะ อันนี้เขาบอกว่า อ๋อ เป็นจดหมายจากพ่อเรา เขาบอกว่า เออเนี่ย พ่อได้เห็นนิตยสารที่ทำข่าวเกี่ยวกับลูกแล้วนะ พ่อภูมิใจในตัวลูกมากๆเลย อะไรอย่างนี้ค่ะ โอเค อันนี้จะเป็นพวก แร่ที่เราตุ๋นไว้เมื่อวานนะคะ มีแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราเอาของไปเก็บแล้วเอาเมล็ดพันธุ์มาค่ะ เนี่ยพอลงมาวิ่งไวแล้วก็รู้สึกไม่ชินยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่กระปุกนี้ แต่ว่าเก็บกระปุกนี้เนาะ ไม่ใช่กระปุกนี้แต่เก็บกระปุกนี้คืออะไรหง แล้วก็อันนี้ เก็บอันนี้เข้าไปค่ะ แล้วก็เอา iron coal แล้วก็ copper มา วิ่งไปเลย ตอนนี้ทำเวลาหน่อย 7 โมงเราลืมเอาการรดน้ำมาอีกแล้ว หยิบการรดน้ำก่อนนะคะ การรดน้ำอยู่นี่ โอเค เรียบร้อยแล้วรดน้ำกันเลยรดน้ำก็คือรดด้วยความว่องไวเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่มันจะไม่ว่องไวก็ตรงที่น้ำหมดเนี่ยสิ แล้วแอบคุมยากเหมือนกันนะคะ คือแบบเพิ่งเคยลง mod วิ่งไวอย่างนี้ครั้งแรกก็คือเนี่ย มันแบบวิ่งเกินไวเกิน แต่ก็ดีแล้วมันก็จะได้ประหยัดเวลาในการลงเหมืองด้วยการอะไรด้วย เพราะว่าฟาร์มเราก็ค่อนข้างใหญ่กว่า ไม่งั้นคือปกติอะ10 โมงก็คือยังไม่เสร็จจ้า แต่ตอนนี้10 โมงก็น่าจะยังไม่เสร็จเหมือนกัน เนี่ย9 โมงแล้วเนี่ยจะ10 โมงแล้วก็คือฉันโหลด mod วิ่งไวมาสุดท้ายก็คือก็10 โมงเท่าเดิมอะจ้าก็อย่างน้อยก็คือเราก็น่าจะฟาร์มนี้อยู่รอด ฉันห่วงสตรอเบอรี่กับ ancient จังเลยอะคือฉันเผลอปลูก ancient ไปแล้วก็ไม่รู้ ancient จะโตไหมหวังว่า ancient จะโตข้ามฤดูได้นะคะ แล้วก็อันนี้1 2 3แล้วก็วิ่งลงไปเอาน้ำอีกรอบค่ะ แล้วก็มาตรงนี้เลยรดต่อให้เสร็จเนาะตรงนี้ข้างบนด้วยแล้วก็ข้างนี้อีก1 2 3ขอตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็เข้าบ้านไปเอา seed ค่ะ เพราะเมื่อกี้ลืมเอา seed ออกมา โอ้ดูเหมือนว่าแยมเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ แยมแซลมอนเบอรี่เรา เดี๋ยวเราหา seed อยู่อันนี้ แยมแซลมอนเบอรี่เราขายได้60 บาท โอเค เดี๋ยวเราลองขายกันเลยเนาะ ขายอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้24อันที่เหลือมาปลูกให้หมด เดี๋ยวทำไมเราไม่ปลูกตรงนี้ก่อนนะจะได้ประหยัดพื้นที่ โอเคไม่ทันแล้วเดี๋ยวเอา parsnip มาปลูกเพิ่มเปลี่ยน parsnip เป็น tomato ดีกว่าค่ะ โอเคพอ tomato รู้สึกว่าจะได้ตังค์เยอะกว่าเนาะแล้วเราก็จะได้ไปหาเชนด้วย เดี๋ยวดูซิว่าเชนอยู่ไหน ขอดู map หน่อยนะคะตอนนี้เซบาสเตียนอยู่ตรงแถวบ้านแซมโอเคแต่เชนน่ะ เรายังไม่เห็นเชนเลยอ๋อเชนยังอยู่บ้านมานีอยู่โอเคค่ะเดี๋ยวไปเตาะเซบาสเตียนกับแซมก่อนแล้วค่อยไปหาเชนเนาะสวัสดีเจ้าหนูน้อยสวัสดีเลยทุกคนเราให้ของทุกคนกันยังอะเพนนีเรายังไม่ให้ เด็กๆเราก็ยังไม่ได้ให้นะโอเคเจ้าภาพยังไม่ได้กินหรอกเอาไปเลยเด็กๆ เจ้าภาพวันเกิดอยู่ไหนก็ไม่รู้ทุกคน อาบิเกลเราเอาอันนี้มาให้ อ้าวให้ของครบแล้วเหรอ คุณปีแอร์คะขอซื้อ tomato ค่ะ40อันเลย ซื้อเยอะไปเปล่าวะไม่เป็นไรเหลือก็ไว้ปีหน้า รวยอยู่แล้วนี่ แล้วเหมือนจะเห็นใน map เมื่อกี้มีเซบาสเตียนกับแซมอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวขอเช็คใน map อีกรอบนะคะ นี่อยู่ตรงนี้เราขึ้นไปล็อกหนึ่งปะอยู่ในบ้านเลยเหรอ อ๋ออยู่ในบ้านจริงด้วยกำลังทำวงดนตรีอยู่เลยแต่เราก็ไม่ได้สนิทกับแซมโอ้ยเสียใจแซมเราให้ของครบแล้วด้วยนะคะอีกนิดเดียวเท่านั้นน่ะหัวใจก็จะขึ้นมาเอาล่ะ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วไปหาเชนก่อนเชนอยู่ไหนแล้วเนี่ย เชนยังออกจากบ้านมานียังเชนออกจากบ้านมานีแล้วนะคะตอนนี้ อยู่ไหนเนี่ยอยู่แถวแถวร้านฮาวี่กับปีแอร์เนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยเชนอยู่ในนี้ไหมนั่นไงนั่นไงนั่นไง เรามีของขวัญวันเกิดมาให้เธอด้วยแหละโอ้ขอบคุณรักนะโอเคค่ะตอนนี้เดี๋ยวไปเหมืองกันเลยละกันแล้วเดี๋ยวค่อยกลับบ้านมาปลูกเนาะกินไปค่ะชิ้นหนึ่ง โอเค แล้วก็ขึ้นเหมืองกันเลย ช่วงนี้ไม่มีของป่าเลยอะหรือว่าเราไม่มีเวลาสำรวจนะลงเหมืองไปเลยค่ะชั้นที่45เนาะไปต่อกันชั้นนี้แหละโคเต็มไปหมดเลย มีสลามด้วยแต่ทำไมสลามตัวนี้มันไม่แสดงแถบเลือดก็ไม่รู้อะทุกคน ตอนนี้สลามก็คือเอ้ยโคอะได้แล้วแต่สลามยังไม่ตายเลยสลามตายเรียบร้อยแล้วตัวนี้ด้วยเป็น community เลยอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยยัง แดงเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขุดกันก่อนเลยเนาะ ล่ะขุดเมื่อไหร่จะได้สักทีวันนี้จะเจอบันไดเร็วๆไหมเขาบอกวันนี้ก็โชคดีปกติแบบโชคปกติไม่ได้มีอะไรดีเป็นพิเศษนะคะอ๋อเรารู้สึกว่าเราก็ควรจะไปอัพขวานด้วยเนาะ <laughs> พอดูจากขวานเราตอนนี้ดิไม่ใช่ขวานสิ pickaxe แต่จะไปอัพช่วงไหนถ้าอัพช่วงนั้นก็คือเราไม่ได้ลงเหมืองนะสิเดี๋ยวเราหา iron ให้ได้เยอะกว่านี้ดีกว่าเราค่อยไปอัพเนาะเจอบันไดแล้วค่ะลงไปเลยตอนนี้4 โมงแล้วเนาะ มีตรงนี้เดี๋ยวตีให้แตกก่อนฉันเดินผ่านสลามได้ไหมตีนานอะตัวเนี้ยคือดาบฉันก็กากๆอยู่อะ โอเคค่ะตีหินต่อไป ตรงนั้นมีกล่องด้วยนะเจอทางลงแล้วแต่ว่าตีกล่องก่อน ฉันเจอค้างคาวกินกล้วย แต่ฉันไม่กินหรอก อุ้ยนี่ไง iron สิ่งที่เราค้นหา ชั้นที่ 47 นะคะ Energy เหลือนิดหน่อยกินไปค่ะ ได้ Energy เพิ่มมาเกือบเต็มเลย ตีโทก่อน drop ถ่านมาอีก ตัวนี้ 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 ได้ยัง เรียบร้อยค่ะ รักเราทุกตัวเลย มีคอสด้วย ติดอะไรเนี่ย อ๋อ ติดหิน ตรงนี้ติดหินอีกแล้ว หินตียากจังชั้นนี้มันดูหนากว่าเดิมก็ไม่รู้อะเนี่ยดูดิ ปกติอะมันจะตี2ครั้งได้ใช่ไหม แต่นี้ต้องตี3ครั้งอะหรือว่าปกติมันตี3อยู่แล้ว แต่เราไม่ได้สังเกต ชอบชั้นนี้จะมันสว่างแล้วเพลงมันดูเพราะอะตีสลามก่อน เผื่อสลามมันอมทางเอาไว้ นี่แน่ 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 มีทางเข้ามาเดี๋ยวมันก็โดนลูกหลงเองนั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ ตอนนี้นะคะ สลามตายแล้วได้ sap มาด้วย sap เนี่ยเราจะเก็บเอาไว้ฤดูต่อไปเราจะได้ใช้นะคะ โอเค เรียบร้อย คือตอนนี้โคคือตามติดชีวิตมากอะดูเหมือนเป็นเซเลบยังไงก็ไม่รู้อะทุกคน เซเลบในเกม How to เซเลบในเกมนะคะทุกคน
โอเคออกเรื่อยเลย มาที่เรื่องไหนก็คือเราทำอะไรอยู่ดีทำอะไรอยู่เล่นอะไรหน่อยเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่โอเคค่ะเข้ามา
เจอบันไดแล้วลงเลย Energy เราก็เหลือค่อนข้างน้อยแล้วนะคะ แต่ว่าโชคดีเรามีพิซซ่าฟรีภาษีประชาชนเนาะ <laughs> นี่ อุ๊ย ได้โกลิงใหม่อันแล้ว ขอใส่ก่อนเนาะ เอาให้สว่างสุดๆไปเลย นี่แน่ นี่แน่โถ ตรงนี้คือโซน monster อย่างเยอะ มันมีอะไรที่แรงๆตี monster ได้ครั้งเดียวบ้างไหมอะ
เนี่ยเนี่ยได้ยังได้ยังข้างๆแล้วนี้โอเคเฮ้ยโอเคสี่ห้าห้าโอ้ยไม่เข้าเลยจัง
ค้างคาวนี่เราก็ต้องเก็บนะคะ เพราะเราต้องเอาไปใส่ในเหมืองอะไอที่เป็นในคอมมูอะมันมีให้เก็บอยู่ปีกค้างคาว กี่อันก็ไม่รู้จะไม่ได้ละ แต่เราก็น่าจะเก็บได้ประมาณนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปหาไอ้ควอสแดงให้เจอก่อน เพราะว่าถ้าเจอแล้วเราจะได้ซ่อมรถรางได้ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีกับเรานะคะ ในการซ่อมรถรางอะ เพราะเราก็น่าจะไปไหนมาไหนได้ง่ายขึ้น โอเค เดี๋ยวลงไปเลย ตรงนี้ มี iron เต็มไปหมดเลย ชั้นที่ 49 แล้วอีกนิดเดียวนะคะ ก็จะถึงชั้นที่ 50 แล้วค่ะ แต่ iron มัน drop แค่ชิ้นเดียวเองอะแอบเสียดายนะ โอเค โอ้ย อันนี้ drop 3 ชิ้นดีจัง เดี๋ยวตีตรงนี้ได้หินมา อยากไล่อะไรที่มันดูแพงกว่านี้ ขอเป็น iron bar สัก 5 ก้อนได้ไหม ถ้าไม่หวังมากเกินไป ใช่ไหมเจ้าตัวเล็ก เหมือนตัวนี้เป็นทูตแห่งฝุ่นนะคะ น่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ย เจอบันไดแล้ว แต่ว่า เจอบันไดมี iron โอเค ฉันขี้เกียจตีค้างคาว มันตียาก มันเปลืองเวลาชีวิตอ่ะ เดี๋ยวทุบหินตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ไหนเอา pickaxe ขุดค้างคาวไปด้วยในตัว นี่แน่ 3 4ได้ iron มา แล้วก็เดี๋ยวขุดก้อนนี้แล้วก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันนะคะ เก็บควอสมาด้วย ควอสแดงนี่หาจากไหนอะหรือว่ายังไม่เจอชั้นนี้ เพราะชั้นนี้รู้สึกจะเจอไอ้ที่เป็นรูปหยดน้ำนะคะ เอาล่ะ ได้ woody มา แล้วก็อันนี้ได้ iron มาอีก2ก้อนค่ะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างเลยนะคะ ติดอะไรเนี่ย ลงไปเลย อ้าวติดอีกละ ลงไปเลยค่ะ ชั้นที่50 ของเรายังมีอยู่ เดี๋ยวเราเก็บของเพิ่มนะคะ ได้เป็นรองเท้า tundra ค่ะ tundra นี่สภาพอากาศแบบไหนนะจำไม่ได้ละ เอาเป็นว่าอันนี้เป็น Defense 2 Immune 1นะคะ ซึ่งจะมากกว่าอันนี้ เปลี่ยนเลยค่ะ เรียบร้อย ขึ้นข้างบนกันชั้น50แล้ว ตรงนี้อยากไปมากเลยอ่ะ มันขุดได้ไหม ขุดไม่ได้เพราะ pickaxe ยังไม่แข็งแรงพอ เออใช่ใช่ใช่มันจะมี guild อยู่ตรงนี้เรายังไม่เคยไป ซึ่งเราก็ควรจะไปตั้งแต่ part แรกๆแต่มันล็อกแล้วอะแล้ว mod ว่ายน้ำฉันก็หายด้วยนะ หลังจากที่ฉันเข้าบ้านโรบินไป mod แม่งหายเลยเว้ย รู้สึกเกรี้ยวกราดบ้านโรบิน บ้านผีสิง บ้านอาถรรพ์ ตอนนี้ iron เราได้23อัน น่าจะต้มได้ 4ก้อนนะคะ ยังไม่พอยังไม่พอ เราต้องการแบบ iron สัก20ก้อนอะไรอย่างเงี้ย20ก้อนก็100อันเนาะว้ายไม่เดินเลย เอาไปต้มค่ะ เรียบร้อยเหลือ3อันแล้วดูซิว่ามีอะไรขายบ้าง ตี 1แล้ว ของขายเรายังไม่อยากขายไอ้พวกนี้เท่าไหร่เลยยังใช้ได้อยู่เก็บไว้ก่อนเหรอ เข้าไปเลยค่ะ เอาล่ะ เจ้าแมวก็นอนอยู่ที่เดิมเลย ปีกค้างคาวเราน่าจะเต็มแล้วเนาะ อันนี้นี่ปีกค้างคาว10สลาม99 อันนี้เรายังไม่เจอ อันนี้เราก็ยังไม่เจอนะคะ ปีกค้างคาวได้แล้ว สลามมี21อัน เดี๋ยวต้องไปฆ่าสลามเพิ่มแล้วล่ะ สงสัยครั้งหน้าปล่อยสลามไม่ได้แล้วนอนกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเวล2แล้ว combat เวล2เราได้ยาเลือดมา โอ้โหขายได้ตั้ง 3,000 แน่ วันที่ 21 ไหนดูซิมีอะไรบ้าง วันที่ 21 แล้วกับ 6 โมงเช้าและตัง 6,000 กว่าบาท วันนี้มีรายการทำอาหารนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนเลย Queen of Sauce ใช่ไหม อ้าวล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ข้ามไปเลยละกันค่ะ เราได้รู้วิธีการทำสลัดเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค แล้วตอนนี้ของก็งอกมาเต็มไปหมดเลย เนี่ยความจริงอะถ้าเอาตรงนี้ไปขายก็ได้แล้ว แต่รู้สึกว่าไม่ได้ เราจะเก็บเอาไว้ก่อน ไม่รู้ทำไม ถ้าคนในเมืองชอบเพชรกันหมดก็ดีเนาะ เอ้ยสตรอเบอรี่ได้แล้วถั่วได้แล้ว แล้วก็มีจดหมายมานะคะ จดหมายจากเชนค่ะ เขาบอกว่าฉันเจอส่วนผสมนี้ใน magazine ฉันคิดว่าแบบเออเนี่ยมันน่าสนใจดีก็เลยให้เรา ผลจากการที่เราเป็นเพื่อนกับเชนนะคะ ได้ pepper popper เป็น อะไรสักอย่างเดี๋ยวดูมัน craft ได้ไหม craft ในนี้ไม่น่าจะได้เนาะ ต้องมีครัวก่อนเนาะ โอเคค่ะ ตรงนั้นต้มเสร็จแล้วเนาะ เอาออกมาให้หมดเลย ได้มา4อันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเก็บตรงนี้แล้วก็รดน้ำไปด้วยเลย แล้วเดี๋ยวต้อง อุ๊ยเนี่ยสตรอเบอรี่ได้เต็มไปหมดเลย ได้5อันแน่ ได้เต็มไปหมดเลยจริงๆนะ อีก4วันก็จะโต level up ละค่ะทุกคน กระหล่ำ เดี๋ยวต้องเก็บกระหล่ำให้โจดี้ด้วย กาต้มน้ำอยู่ตรงนี้ รดเลยค่ะ เมื่อคืนเราก็ลืมนี่ลืมปลูกเพิ่ม ปลูกตอนนี้ก็คือ tomato ก็จะทันวันสุดท้ายพอดีเนาะ
ปลูกไปก่อนเลยมันใช่ไหมต้องอยู่ลูกถ้าเกิดตายไปที่ร้องไห้ ไม่ถูกนั่น การทำเกมนี้แล้วทุกคน
เราก็ควรจะอัพโบรดน้ำแต่เราจะอัพหน้าไหนอะเราอัพหน้านี้ไม่ได้แน่ๆ อัพไปก็คือตายจ้า <laughs> มีหน้าไหนที่ไม่ต้องปลูกพืชกันปะเพราะรู้สึกว่าขี้เกียจรดน้ำเนี่ย คืออยากได้สปริงเกอร์เรายังทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วมันจะมีบ้านผึ้งเลยนะคะที่อยากทำอ่ะ คือของอยากทำมันเต็มไปหมดเลยทุกคน
ถ้าของเราอีกวันนึงก็โตแล้วก็ตายไประดับหนึ่ง ถ้าเปลี่ยนเป็นกี่วันแต่ก็ไม่ได้ว่าการมีเสร็จแล้วว่าก็ของอย่างเรื่องใช้ดีอย่างเช่นพวกนี้พวกเราที่ทำให้ปลูกในรัศมีของสปริงเกอร์ของเราโอเคแล้วก็ตรงนี้มันก็เป็นที่น่ารักฉันชอบเกมนี้อย่างหนึ่งก็คือในความที่มีมันมีร้องไห้ทำอะไรกับส่วนฉันหรออะไรอย่างเงี้ยของตรงนี้ไปก็น้ำต่อเลยค่ะ
ตอนนี้10โมงแล้ว วันนี้เดี๋ยวไปหาแซมดีกว่า คุยกับแซม คุยกับเซบบี้จะได้เข้าห้องพวกเขาได้สักที คือฉันก็อยากเข้าห้องพวกเขาได้เหมือนกัน คือฉันไม่ได้จีบเชน ไม่ได้จีบเฮลลี่ แต่ว่าฉันก็สามารถเข้าห้องพวกเขาได้แล้ว คิดว่าไงอ่ะ แต่แซมเนี่ย แซมคนที่หาว่าบ้านเราไม่มีทีวีดูเนี่ย ถึงทีวีบ้านฉันจะเป็นจอแก้ว แต่มันก็ดูได้ไหมล่ะ โคตรเสียใจ เห็นรถตรงนี้ไปเลยค่ะ อันนี้เหลืออีก2วัน อยากรู้จังว่าจะเป็นอะไร อยากรู้ว่าเก็บแล้วเวลฟอร์แก๊กเราจะเพิ่มขึ้นไหมด้วยนะคะ
แล้วก็เก็บไม้ลงมาอีกใช่ซีซั่นใส่ไปหมดเลย6 5 4อ๋อแล้วก็
ตอนนี้ก็คือเที่ยงแล้วอะกับฟาร์มผักอันใหญ่ของเราโดยที่ไม่มีตัวช่วยในการรดน้ำใดๆ ต้นข้าวเราสุกแล้วต้องใช้เคียวนะคะ เดี๋ยวไปเอาเคียวมาก่อน ตึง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 เคียวอยู่กับปุกนี้เราจำได้ เดี๋ยวเราขายของด้วย อ๋อใช่ใช่ใช่เก็บดาวทองเอาไว้ก่อนดีกว่า ส่วนสตรอเบอรี่เราเก็บให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเราเสียดายอะ มันดาวทั้งนั้นเลยอะ ขายของ อันนี้เอาไป เอาไป เอาไป เก็บกระหล่ำให้โจดี้ แล้วเก็บไว้เองอีกลูกนึงก็พอมั้ง เคียวมาแล้วจ้า อย่าเกี่ยวโดนต้นอื่นนะ ได้แค่นี้เหรอ อ๋อ ก็คือเป็นข้าวอย่างนี้มาแล้ว วิ่งตรงไปหาโจดี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้แผนเราคือจะแวะไปบ้านโรบินด้วยเพื่อไปดูวัสดุทำ เราจะเลี้ยงอะไรก่อนดีอะ เราจะเลี้ยง กุ๊กไก่ก่อนนะคะ อุ้ยแดนดีไลออนมาโผล่ตรงนี้ได้ดีจัง สวัสดีฮาวิฉันรู้ว่าเธอไม่ชอบกินพิซซ่าหรอก เอาอันนี้ไปแทนแล้วกัน ความจริงจะให้โจดี้ เก็บตรงนี้อันนึง อาบิเกลที่ให้ของครบแล้ว เอ้ย แต่วันนี้วันซันมันรีของนี่ เอาปะ แซมมี่ สีเขียวแล้วเหรอ สีเขียวแล้ว สีเขียวแล้ว สีเขียวแล้วให้อีกรอบนึง โอเค ไหนดูซิ แซม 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 นี่แซมหัวใจนิดๆแล้วค่ะ ส่วนเซบาสเตียนนี่อีกครึ่งนึง โอเค มีวินเซนต์ด้วย เจ้าหนู เจ้าหนู พี่รักเจ้าหนูสุดแล้วอะเจ้าหนูเป็นคนที่พี่รักอะลูก คุณแม่ไปหาคุณแม่ก่อน คุณแม่อยู่บ้านเกือบจะไปทะเลถลายละ อ้าว คุณแม่ไม่อยู่บ้าน แต่เราเข้าห้องแซมได้แหละ เข้าไปดูหน่อย นี่มีอะไรเนี่ย อ๋อ แซมดูเหมือนจะแบบคลีนถังขยะตัวเองตลอดเวลา ฉันอยากรู้มากเธอมามองชั้นหนังสือทำไมเป็น skateboarding magazine นะคะ โอ้โห ก็คืออยากได้นั่นเอง คาใจเคลียร์ใจเรียบร้อยแล้ว ทุกคนในเมืองต้องรักเรามาก อันนี้เขาบอกว่าอยากได้ herring 90 บาท โอเค เพื่อเซบาสเตียน นี่โจดี้ส่ง quest ก่อน ถืออันนี้ให้จริงด้วย โอเค ตอนนี้ก็หัวใจเขียวกันทั่วหน้าแล้ว โอ้โห วินเซนต์นี่ก็คือแบบจะ5ดวงแล้วอะ แล้วก็ลองมาเป็นเชน แล้วก็เป็นลีวิส แล้วก็เป็นเฮลี่นะคะ ส่วนอาบิเกลกับเนี่ยล่างๆมาก็ยังไม่ค่อยได้หัวใจเท่าไหร่ คนที่ไม่ได้หัวใจเลยก็จะมีพวกแคโรไลน์แล้วก็วิสาดนะคะ ส่วนกัสนี่มาติ่งหนึ่ง ปีแอร์วันนี้ขอไม่ซื้อของนะ เดี๋ยวรับ quest ก่อน แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านไปเอาเบ็ดตกปลามาตกปลานะคะ โอเค ไปเอาเบ็ดตกปลากันเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้มีของป่าไหม ขอดูก่อนไม่ค่อยได้ดูนานแล้ว มีแดนดีไลออน เดฟฟดิลหรือแดนดีไลออน ชอบจำสองชื่อนี้ผิดกันตลอดเลยอะ เดี๋ยวเรากินพิซซ่าไปอันนึงด้วย เราจะได้แบบมีแรงตกปลา โอเค จากนั้นก็ ไปทะเลกันเลยค่ะ เพราะว่าเราหาข้อมูลมาแล้วมีกระต่ายด้วยข้างบน คือเราหาข้อมูลมาแล้วว่าเจ้าปลา herring เนี่ย มัน herring หรือเฮอร์รี่ไม่รู้อะแต่ที่รู้ๆคือมันตกอยู่ที่ทะเลเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปทะเล สวัสดีค่ะคุณแม่โจดี้เป็นไงกระหล่ำอร่อยเปล่า เอากระหล่ำไปให้แซมกินเยอะๆนะ แล้วก็บอกให้ว่าฉันเป็นคนปลูก เดี๋ยวไปตกตรงไกลๆนะคะ เผื่อได้ปลาดีๆ ตกปลาในน้ำไม่ได้แล้วด้วย อีเลียสสวัสดี อีเลียสยังหัวใจอย่างนี้อยู่ ให้ไหม อ้าวไม่ชอบเหรอ หัวใจลดปะเนี่ย คือเราไม่รู้ไงว่าเธอจะไม่ชอบอ่ะ อุ้ย วิลลี่ สวัสดี เดี๋ยวตกไปเรื่อยๆนะคะทุกคน มีนกลอยน้ำ น่ารักจังเลย อยากกระโดดลงน้ำอ่ะ มันกระโดดไม่ได้แล้วอ่ะ มอดหลุดอ่ะ น่าได้มาแล้ว herring นะ herring นะ จะได้เอาให้เซบาสเตียน แล้วเราคิดว่าถ้าเกิดให้แล้วก็น่าจะสนิทกันถึงขนาดเข้าห้องได้เลยนะ โอเค โอเค อีกนิดนึง อีกนิดนึง ได้แล้ว ซาดีนค่ะ ได้ปลากระป๋องมาเฉยเลย herring มันตกตรงนี้จริงเหรอ ได้แล้ว ตัวนี้ก็น่าจะซาดีนปะหรือ herring เนี่ย เธอเป็นซาดีนหรือเธอเป็น herring นะ เอาล่ะค่อยๆขึ้นมาค่ะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง ได้เป็น แอนโชวี น่าจะได้ทุกตัวยกเว้น herring แล้วแหละ ตอนนี้6 โมงแล้วจะได้ไหมเนี่ย โชคเราวันนี้ก็ไม่ค่อยดีอยู่ได้โชคแดงๆ ได้สาหร่ายมา ได้ Fisherman Friend มานะคะ เป็น achievement ของเรา แต่ก่อนอื่นตอนนี้มีคำถามหนักมากเลย เมื่อไหร่จะตกได้เนี่ยฮะ หรือเราควรจะซื้อเบ็ดอันใหม่ มันยังไม่มีเบ็ดอันใหม่ค่ะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเพิ่งเห็น วิลลี่ วิลลี่ ตรงนี้ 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 นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ จุ่มใกล้ๆมันควรจะมาโผล่ตรงนี้เกือบ max สุดแล้วนะ วิลลี่เลยตกแค่นั้นมันได้ปลาเหรอมาแข่งกันไหมว่าใครจะตกปลาได้มากกว่ากัน ระหว่างฉันกับแกยังไงล่ะ หรือเราตก herring ผิดที่วะ ได้ปลาแล้วค่ะ ตัวนี้แหละ herring เชื่อไหมวิลลี่ ถ้าตัวนี้เป็นซาดีนนี่ตบหัววิลลี่เลยนะ อีกนิดนึง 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 herring ได้แล้ว เดี๋ยวขอตกเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ดูไม่แน่ใจว่า herring เนี่ยมีใส่อยู่ใน bundle ไหม เราจะตกเผื่อ bundle ไปเลย เพราะว่ายังไงวันนี้เราก็ไม่ได้ลงเหมืองกันอยู่แล้ว เกือบกดไม่ทันไง โอ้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  ปลาอะไรเนี่ยทำไมโหดจัง เออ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  อะไรอ่ะ flounder งงไปหมดละจ้า โอเค ตกมาเลย เราอยากทำบ่อปลาด้วยเนาะ เพราะเห็นรู้สึกมันเลี้ยงปลาได้ บ่อปลาน่าจะได้ไข่และน่าจะเอาไข่มาเพาะปลาได้ต่อเรื่อยๆเลยเนาะ ได้เป็น herring อีกตัวแล้วนะคะ ตกไปเรื่อยๆค่ะ
เราไม่ถึงจุดฝันที่คนเป็นได้แล้วแต่อยู่แค่นี้น่าจะดูสีฟ้าจุดเนาะคือสีฟ้าจุดไหมคนจะปวดข้างไหมคะ
ได้แล้วเป็นแอนโชวีเหรอ โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ว่าใน bundle ตกปลาเนี่ย ocean มีซาดีน ซาดีนเรามีแล้วตัวนี้ tuna red snapper กับ taribba เนี่ย เรายังไม่มี ส่วน night fishing เราต้อง walleye bream แล้วก็ eel เนาะ ซึ่งเราไม่มีเลยสักตัว เราใส่ได้แค่ซาดีนนะคะ โอ้ ของเต็มไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้ขายของก่อนนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรให้ขายอ่ะ ขายไปก่อนเพราะเห็นยังไงเราก็ได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ขายขยะไป ซาดีนเก็บเอาไว้ แอนโชวีขายไปตัวหนึ่งเนาะ ละค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ รักนะ จุ๊บๆ โอ้ย เวล6แล้ว ได้ Quality Sprinkler คือ Sprinkler ปกติฉันยังทำไม่ได้เลย ฮัลโหล แล้วก็ได้ bait มานะคะ bait อ่านว่าอะไรไม่รู้ แต่มันแปลว่าเหยื่อ ไหนดูซิ ได้ตังค์เท่าไหร่ ได้ตังค์ 2,400 ค่ะ